สวัสดีครับแล้วเหรอเด้
เรามุกดาหารน่ะ
เล่าบ่ พี่น้องแล้วเหรอเด้เบิดแล้วกองใหญ่ๆอยู่บ่งนี่
ฮะ
เบิดแล้วพูนไปขึ้นเบิดรถเบิดแล้ว บ่อาทิตย์ อันเอาไปขึ้นรถเบิดแล้วครับ ตอนนี้ก็คือ เคลียร์ใบมันร่วง นะครับแล้วก็เอาไป เอาไปใส่เงาใหม่เอาไปใส่เงาไผ่นั่นแหละ หรือว่าใส่ก็สิเอาไปกิน พอเมื่อยแห้ง เบิดมือเลยมือนี้ อันนี้ก็จะ กวาดมันไปตอมๆกัน แล้วอาจจะกวาดไปใส่ เงานี้เขาใส่ได้ปะมันเหลืออีกมูหนึ่งบ่
เนี่ย เลยต้นนึง
เหลือมูหนึ่งตัดออกมาเบิดพี่น้อง เพราะงั้นก็จะต้อมใส่ถุงขยะเลยสร้างหัวมัน จะได้สะอาด ไม่งั้นมันก็จะรก นะครับ ซึ่งตอนนี้มันสะอาดแล้ว สะอาดหูสะอาดตาแห้ง ไผ่ยังเหลืออีก จากข้างสี่ทาง ก็จะไม่ได้กวาดยากหรอกครับ ปลูกเยอะปลูกไผ่หลายครับ ใบมันก็ไม่ได้กวาดถือว่ากวาดยากแต่กวาดได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้กวาดทุกที่ อยู่ในป่าไผ่ก็ไม่ได้ไปกวาดมันเนี่ยสร้างหัวมัน เดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ยแต่ว่าอยู่หน้าบ้านก็กวาดออกแน่ คูณเต็มรถหนึ่งเลยเห็นบ่ ว่ามันกองหินได้เลยอะไรคือกอง รัดเชือก อันมูนี่คืออันอ่าเพิ่งเซอร์ มันหลุดบ่
อันไหน ไม่หลุด มันหนักข้างหน้ามันกระกระดก มันเลยหัวทิ่ม
กวดมื้อนี้ออกแล้วก็สิแปลนแน่ เสานี่แล้วมันที่ยกได้ เลยกับน้องก็ยกบ่ได้ ยกได้ก็สิได้เกลี่ยขี้ดินเนาะ มันก็สิทอกัน ก็สิสามารถเอาหินมาเทได้หน้าบ้าน เล็ก เกลี่ยไปแล้วมันก็จะเท่ากัน เดี๋ยวจะให้เบิ้งนะครับ ว่ากวาดเสร็จแล้วมันจะสะอาดมากเลย ไหนลูก เพิ่นเช็คกัน น้ำพริกว่าสิส่งไปให้พี่ๆแม่ๆยังดีเด้อมื้อนี้ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ๆจ๋า พี่ๆน้องๆมื้ออื่นไปส่งน้ำพริกกากหมูเด้อ ผู้ใดอยากซิมนะครับ กะ ทักแชทมา ถ้ามีมื้ออื่นส่งพร้อมกัน ส่งเตือนผู้ไทยไปให้เก็ตมานี่ แต่ไปส่งไปที่ยูแม่ บัดนี้ส่งที่ยูไปให้แม่บัดส่งที่ยูน น้ำพริกกากหมู ของแม่อีกผู้หนึ่งไป แต่ละเสือตัวนั้นคุ้มอีหลีได้ไปเที่ยวปลายหม่องแห้ง ส่งที่ยูให้แม่อย่างดี แต่ว่าส่งไปผิด เสียตัวหนึ่งแล้วได้ไปเที่ยวหลายหม่อง ห่วยหลายเติบอยู่ตรงนี้
ใช่
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวใกล้แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกวาดให้เสร็จให้ดูนะครับว่า มันก็จะแปลนเอิดเติด
ง้อใส่ถังดำเลยก็ได้เอาไปเทใส่ถังดำ
ฮะ เออ เอาใส่ถังดำแล้วพรุ่งนี้ก็ไป
เอาไป
เอาอันเงาไผ่เงานั้นออกแล้วก็ไปเทใส่เงามันก็ได้ ว่าเต้าเศษขยะออก เศษพลาสติกอ่ะ
ปิดคลิป
ฮะ
ปิดปิด
เดี๋ยวยังไม่ทันแล้ว จะได้ส่อง ให้ดูว่ามันสะอาดแล้วมัน แปลนมากเลย น่าอยู่มากเลย เดี๋ยวอย่างเดียวแต่ว่าหมองนี้มันบ่มีไฟ
มันมืด มันมืด
อ้าว อันนึง เออเลือด นี่กองง่ายเติบอยู่ด้วยครับ เป็นว่ากระเดย
เพราะเราเอาหลอดกลมออกนะ ตอนนั้นมันมีหลอดกลมอยู่มุมนั้น
เออ ไม่งั้นก็จะแจ้งอยู่แต่ว่ามันแจ้งแป๊บเดียวไงมัน มันนั่นโดนโฮมสำสา เราต้องได้ไม้ไผ่กันดำหนึ่งยาวๆอ่ะ มาปักจึก ตรง ตรงนี้สองอันเพื่อให้มันรับแดด เห็นเลยโฮมโฮมสำสา แต่ว่ามันก็แจ้งอยู่เพื่อนเพื่อนเห็นปะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนแบบแจ้ง
มันไปอยู่โน่นแล้วอ๋อ
ไว้ง่ายไปอันนี้ให้ลูกสาว โอเค เห็นบอ เอาเอาถังดำมาใส่ บาทนี่ เห็นบอแปลแล้ว ไปอยู่แล้วไปก็ว่าหลายเติบ มา
กวาดกวาดแล้วก็ใส่เลย
ก็เบิดดิ โอ้ย
แตกนะ
แย่ใช่หรอ ไปเบียกอยู่เด้อมันนี่มันสวยกันเลย ต่อไปจะปักมือกันแล้วกัน เมื่อคืนเสียงเขียดมันก็ห้องแห้งเนาะ
คือว่าสิพาเอื้อไปไต่เอง
ฝนตกเต้าใหม่ๆ โอ๊ยก็เมื่อวานกับเมียพอแห้ง เสียงอยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ได้แล้ว
เต็มถังพอดี
ไปอีกเปิด
เสร็จแล้ว โอเคครับพี่น้อง เห็นบอ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งอย่าง สำหรับวันนี้ เวลาแห่งเร็วอยู่ สี่ก้อนแล้ว โอเคครับ บ๊ายบาย